สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับต้าด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็จะมาอัปเดตสถานะต่างๆนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็ได้สอบถามเข้ามาว่าสถานะนี้จะโดนเทหรือเปล่า เขาจะลอยแพเราหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะหลายๆท่านนะคะที่สอบถามเข้ามาว่าสถานะสีเหลืองนะคะ ก็คือหลังจากที่ท่านได้ไปแก้ไขบัญชีนะคะแล้วนะคะก็มีหลายๆท่านสอบถามเข้ามานะคะว่าจะโดนตัดสิทธิ์ไหมนะคะจะโดนลอยแพหรือเปล่าจะได้รับเงินจริงหรือไม่นะคะสถานะนี้นะคะต้าก็ได้ย้ำอยู่ทุกๆคลิปวิดีโอนะคะว่าสถานะนี้ก็คือท่านผ่านเกณฑ์แล้วนะคะรอที่จะรับเงินนะคะแต่ว่าก็รอนานมากๆเลยนะคะว่าจะเปลี่ยนไปอยู่ในสถานะสีเขียวตอนไหนแล้วก็จะขึ้นตารางให้เราตอนไหนนะคะก็ให้ท่านรอที่จะรับเงินนะคะในส่วนของสถานะสีเหลืองนะคะค่ะในส่วนของสถานะทบทวนสิทธิ์นะคะซึ่งก็ได้พูดไปแล้วก่อนหน้าโน้นนะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ได้พิจารณานะคะและก็หลายๆท่านก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะท่านก็สามารถที่จะไปยื่นนะคะร้องเรียนนะคะที่ศาลปกครองได้นะคะในส่วนของคนที่ยังคงอยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์นะคะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือยังไม่มีการที่ท่านจะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งมาว่าท่านจะเปลี่ยนสถานะหรือบางท่านก็อาจจะยังคงรอที่จะเปลี่ยนสถานะอยู่นะคะหลายท่านก็เปลี่ยนสถานะไปอยู่ในสถานะสีเขียวแล้วนะคะหากเกิดว่าท่านยังคงค้างอยู่ในสถานะนี้ก็ให้ท่านรอก่อนนะคะยังไม่มีข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส แจ้งมาว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะท่านก็ยังมีหวังอยู่นะคะในส่วนของสถานะทบทวนสิทธิ์นะคะค่ะต่อไปก็จะเป็นสถานะที่ไม่สามารถทำรายการต่อได้นะคะซึ่งสถานะนี้ก็ได้เข้าคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะต้าก็ได้พูดไปก่อนหน้านั้นนะคะเพียงมาย้ำอีกรอบว่าหลายๆท่านก็ถามมาหลายๆท่านก็สอบถามมาว่าสถานะนี้จะโดนเทหรือไม่นะคะซึ่งสถานะนี้นะคะมีอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนรายนะคะที่ได้ยื่นคำร้องที่ได้ยื่นร้องเรียนไปนะคะรวมถึงคนที่ได้ลงทะเบียนไปแต่ไม่สามารถทำรายการได้นะคะก็ตอนนี้ก็คัดแยกนะคะในส่วนของคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนอื่นๆไปแล้วนะคะก็เหลือคนที่จะได้รับสิทธิ์จริงๆนะคะก็ประมาณ สามแสน กว่ารายนะคะที่มีรายชื่อนะคะที่มีข้อมูลนะคะจากกระทรวงการคลังได้พิจารณาแล้วนะคะคือข้อมูลที่ตัดแยกออกจากความซ้ำซ้อนจากมาตรการเยียวยาอื่นๆนะคะก็มีอยู่ สามแสน รายก็มารอฟังนะคะเพราะว่าตอนนี้รอฟังมาตรการการจ่ายเงินให้กับกลุ่มนี้นะคะว่าทางกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินให้อย่างไรนะคะ ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของคนที่อยู่ในกลุ่มของเกษตรกรนะคะหลายๆท่านก็ได้สอบถามเข้ามาว่าเนี่ยนะคะได้รับเงินไปแล้วรอบแรกนะคะพอรอบที่สองนะคะก็ได้ไปเช็คสถานะแล้วนะคะว่าทำการโอนเงินได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วในรอบที่สองของเดือนมิถุนายนแต่ทำไมเงินถึงไม่มีในบัญชีนะคะก็ให้ท่านไปตรวจสอบอีกบัญชีหนึ่งนะคะซึ่งตาก็ได้พูดไปก่อนหน้านั้นแล้วคลิปที่ผ่านมาก็คือเงินไปเข้าอีกบัญชีหนึ่งนะคะของแม่นะคะแม่ได้รับเงินในเดือนพฤษภาคมอีกบัญชีหนึ่งนะคะแล้วก็พอเดือนที่สองก็แปลกใจว่าอ่ะปกติเงินมันจะเข้าในวันแรกที่เราได้รับนะคะก็คือแม่ได้รับวันที่สิบห้าพฤษภาคมเดือนมิถุนาก็น่าจะได้รับวันที่สิบห้ามิถุนายนเช่นกันนะคะก็ไปเช็คแต่ว่าไม่มีในบัญชีนะคะแต่ปรากฏว่าเงินไปเข้าอีกบัญชีหนึ่งที่เป็นของธนาคารธกสนะคะแต่เป็นของทวีโชคนะคะสำหรับใครที่หาเงินไม่เจอก็ให้ท่านไปตรวจสอบบัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาบอกกล่าวเล่าต่อกันในส่วนของคนที่ยังคงค้างอยู่ในสถานะต่างๆนะคะก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะคะในส่วนของคนที่กำลังรอก็ให้ท่านรอที่จะรับเงินนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะหากเกิดว่าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะคะมีคำถามเพื่อคลายความกังวลใจก็สามารถที่จะสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ